สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ ในการรักษาแพะแกะนะครับ รักษาแพะแกะไม่ว่าช่วงไหนก็ได้นะครับ แพะแกะมักจะแพ้ครับ เป็นโรคภูมิแพ้ จะเป็นไข้เช่นพวกไข้หวัด ไอ จาม มีน้ำมูกครับ จมูกก็จะแห้งนะครับ ก็เป็นอาการของแพะแกะที่เป็นหวัด ไอจาม และก็เป็นไข้หวัดนะครับ
ยังอยู่ 111
มาดูที่การสังเกตอาการเบื้องต้นก่อนนะครับ แพะที่มีน้ำมูก ไอ จาม ก็จะมีอาการซึม ขนลุกชูชันในกรณีที่เป็นไข้สูงครับ หรือไม่เคี้ยวเอื้อง อันนี้ก็เป็นบางตัวนะครับ แล้วก็บางตัวก็จะมีน้ำลายไหลยืดครับ น้ำลายไหลยืดออกมา จะแยกตัวออกจากฝูงครับ บางตัวก็นอนไม่ลุกครับ ไม่เคี้ยวเอื้อง อันนี้ครับเป็นสาเหตุที่เราสังเกตได้เบื้องต้นครับว่าแพะแกะตัวนั้นมีอาการเป็นไข้หวัดนะครับ แล้วจะรักษาหายหรือไม่จะรอดหรือตาย อันนี้เราก็ไม่การันตีนะครับ แต่ถ้าเรารู้อาการอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้อย่างเดียวคือ ส่วนมากคนนิยมจะใช้ในการจับใบหูครับ จับใบหู ถ้าใบหูเย็น ก็แสดงว่าเป็นไข้นะครับ เป็นไข้ แต่บางตัวนะครับ แพะบางตัว แกะบางตัว อุณหภูมิ ถ้าเราจับใบหู อุณหภูมิอาจจะเย็น หรืออาจจะร้อน อันนี้ก็ไม่แน่นอนครับ เราแนะนำวิธีการตรวจโดยการใช้ประหลอดครับ ประหลอดวัดไข้ เป็นประหลอดแก้ว ประหลอดดิจิตอล ใช้วัดตรงอุณหภูมิตรงบริเวณก้นครับ ยัดไปตรงบริเวณก้นให้ประมาณครึ่งหนึ่งของประหลอดครับ ครึ่งหนึ่งของประหลอด ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 39 องศา ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 39 องศา ก็แสดงว่ามีไข้ครับ เป็นไข้ ก็คือเป็นไข้หวัดนะครับ ไข้หวัดร่วมด้วย ตามปกตินะครับ แพะแกะก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 38.7 ถึง 39 องศาครับ อุณหภูมิปกติของแพะแกะก็จะอยู่ประมาณ 38.7 ถึง 39 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าเกินไปนั้นก็คือว่าเป็นไข้ครับ จะเป็นไข้สูง ไข้ต่ำ อันนี้ก็แล้วแต่อุณหภูมิครับ อุณหภูมิสูงก็แปลว่าเป็นไข้สูง อุณหภูมิต่ำก็แสดงว่ามีไข้ต่ำๆนะครับ ส่วนการรักษา รอดหรือไม่รอด เราก็ต้องใช้ยาครับ ยาที่เราใช้อยู่ประจำครับ มีหลายตัวยานะครับ ยาที่เราแนะนำไปกันนี้ก็ไม่ใช่ยาเพียงตัวเดียวครับ เพราะว่ายารักษาโรคไข้หวัดไอจามก็มีเยอะแยะครับ เป็นยาเกี่ยวกับรักษาโรคเกี่ยวกับโรคปอดบวม ปอดอักเสบก็มีครับ แต่ทางเราครับใช้อยู่ประจำก็คือยาออกซิเตตะไซคลีน LA ครับ ออกซิเตตะไซคลีน LA ครับ เราจะใช้1 ซีซีต่อน้ำหนักสัตว์ 20 กิโลกรัม 1 ซีซีต่อน้ำหนักสัตว์ 20 กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับ ฉีดวันเว้นวันนะครับ ย้ำนะครับ ฉีดวันเว้นวัน ฉีดอย่างน้อยประมาณ 3-5 เข็มครับ 3-5 เข็ม แล้วก็จะฉีดยาร่วมด้วยก็คือยาลดไข้ครับ ลดไข้แก้ปวดก็คือยา บูตาซิลนะครับ บูตาซิล หรือใครมียา จำพวกยา โนวาซิแลนนะครับ โนวาซิแลนก็เป็นยาลดไข้เหมือนกันครับ เป็นของไทย แล้วก็ยาเยนเนยินนะครับ เยนเนยินตัวนี้ครับ ยา3ตัวนะครับคือยาลดไข้แก้ปวด ก็คือบูตาซิล โนวาซิแลน เยนเนยินครับ ก็ให้เราเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ รักษาแพะแกะที่มีอาการไข้หรือไม่ไข้ก็ได้ครับ เพื่อลด ปัญหาลดไข้แก้ปวดได้ ฉีดได้ทุกวันนะครับ ฉีดได้ทุกวัน เพื่อทำการลดไข้แก้ปวดได้1 ซีซีต่อน้ำหนักสัตว์ประมาณ 10-20 กิโลกรัม 1 ซีซีต่อน้ำหนักสัตว์ 10-20 กิโลกรัม สามารถฉีดได้ทุกวันครับ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ส่วนการรักษาครับ รักษาที่เราเล่ากันข้างต้นก็คือ เราจะฉีดยา ออกซิเตตะไซคลีน LA ออกซิเตตะไซคลีน LA แล้วก็ร่วมด้วยกับยาลดไข้แก้ปวดนะครับ ที่เราแนะนำข้างต้น3ตัวยา 3 ตัวยานี้ครับ ให้เราเลือกเอาครับ จะเป็นยา บูตาซิล ยาโนวาซิแลน หรือยาเยนยิน หรือยาเยนยินนะครับ ให้เราเลือกเอาดังใดหนึ่งเพื่อทำการรักษาลดไข้แก้ปวดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็ รักษาไปหลายตัวหลายเคสครับหลายกรณีบางตัวก็รอดตายครับ บางกรณีรักษาไม่ทันครับ ก็ตายครับ อันนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าการรักษาแพะแกะที่เป็นไข้หวัด เป็นหวัดอาจจะมีไวรัสลงปอดก็ทำให้แพะแกะ ตายได้เลยครับ ตายได้ถ้าเรารักษาไม่ทันท่วงที อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้ครับถ้ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ